สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะ วันนี้อัปเดตราคาก็จะเป็น Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS สีแดงด้านนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda Click อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะวันนี้ลงให้นี่ราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด ธันวาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ABS ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่า พี่ๆนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่า กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda Click นะครับ วันนี้มาแนะนำนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเพราะว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะฮะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ส่วนที่นี่นะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะก็จะเป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่า ข้างหน้าก็จะมี ABS ก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะนี่ฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวนี้ยางเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ เนี่ยลายยางเขาสวยนะครับ แล้วก็สีล้อแม็กก็เป็นสีทองนะครับ ขนาดยางหน้านี่หนึ่งร้อยนะฮะทับแปดสิบขอบสิบสี่นิ้วนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับเนี่ย ก็มีให้เลือกอยู่สามสีนะฮะก็จะมีสีแดงด้านนะครับสีดำเงาแล้วก็สีเทานะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะฮะ ข้างหน้ามี ABS นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เครื่องยนต์นี่ตัวเดียวกับตัว Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันนะฮะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่หกสิบมิลนะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ เนี่ยข้างหน้า มีดิสมี ABS ส่วนข้างหลังก็จะมีดิสนะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกธรรมดาจะไม่มี ABS นะฮะเนี่ย ล้อแม็กสีทองเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะ ตัวนี้โลโก้นะฮะ คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะ ยูบอก ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับ Honda Click นี่ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับ เติม สองจุดหนึ่ง นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะก็ถือว่าประหยัดนะครับผมนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะของเราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็คือจ่ายรับรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ ตัวนี้ระบบไมค์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็ มีระบบ Idling Stop นะแล้วก็สตาร์ทด้วย Smart Key หรือว่ารีโมทนะครับ มีที่ชาร์จด้วยนะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะสำหรับ Honda Click ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนราคาก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะฮะเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ เนี่ย ก็จะมีปั๊มดิสสองข้างเลยนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ดิสหลังนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะฮะข้างหน้ามี ABS ส่วนข้างหลังเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะส่วนระบบไฟของ Honda Click นี่จะเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับเนี่ยไฟหน้าเขาสวยนะฮะ ก็จะเป็นไฟหน้าคู่นะครับ เนี่ย สวยงามเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบสีด้านก็มีอยู่สีเดียวนะก็จะเป็น สีแดงนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สามสีนะครับ สีแดงตัวนี้ก็จะเป็นสีด้านสีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีสีดำสีเทานะฮะสองสีนี้จะเป็นสีเงานะครับส่วนราคาก็เท่ากันเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ คนในพื้นที่สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ ส่วนคนนอกพื้นที่เราขายให้นะฮะขายเป็นเงินสดนะครับ เจ็ดห หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะ ราคาโปรโมชั่นเดือนธันวานะครับ ก็จะปีใหม่แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานนะที่เป็นออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ราคาประมาณ เจ็ดหมื่น นิดๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับน่าขี่น่าใช้มากนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ด้วย สี่ วาล์วด้วยนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ คันนี้ก็ใหญ่นะฮะนี่ฮะใหญ่นะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะครับ ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท รวมจดทะเบียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ